ทั้งสองท่านมีความคิดเห็นยังไงว่าการเป็น Manager ยุคก่อนกับ Manager ยุคหลังโควิดเนี่ยครับมันมีความแตกต่างกันไหมครับเออเราก็คิดว่ามันมีความแตกต่างไหมครับแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับนะ อ่าจะเริ่มจาก อาจารย์อัลเบิร์ตก่อนไหมครับ
ได้ได้คือผมมองว่ามันมันมันค่อนข้างต่างเลยนะอาจารย์บีเพราะว่าเมื่อก่อนก่อนโควิดเนี่ยเราอาจจะเจอหน้ากันแล้วก็เราเราเรามีอะไรเราก็เดินไปข้างๆข้างๆแล้วคุยกันได้ง่ายขึ้นแต่ด้วยตอนนี้เออมันมีรีโมทบางคน work from home บางวันบางคนทำงานแล้วการที่เราเริ่ม work from home ในช่วงโควิดเนี่ยหลายหลายคนเริ่มใช้เทคโนโลยีมากขึ้นแล้วก็การที่เราจะสื่อสารกันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม แล้วผมก็เลยมองว่าตรงนี้มันทำให้การการ communication กับทีมยากขึ้นแล้วไม่ใช่แค่นั้นการที่มันจะมี team work หรือ bonding ที่ใกล้ชิดกันมันน้อยลงเพราะเมื่อก่อนเฮ้ยตะโกนไปหัวเราะกันมันง่ายการสร้าง relationship ในองค์กรมันมันมันไม่มันไม่ยากเท่านี้แต่ตอนนี้แต่ละคนอยู่ distancing แบบนี้แล้วเนี่ยการประชุมการประชุมมันก็คือเรื่องของงานแต่การที่เรามี relationship หรือการ motivate team หรือการตรวจสอบงานต่างๆงาน paperwork มันอาจจะอยู่ออนไลน์ได้แต่ว่าความสัมพันธ์ที่มันควรที่จะมีในการที่เราจะนำคนเนี่ย มันขาดหายไปแล้วการสื่อสารก็อาจจะยากขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ผมบอกว่ายุคตอนนี้ในการขึ้นมาเนี่ยแค่ปรับตัวใช้เทคโนโลยีก็ยากแล้วแล้วความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลเนี่ยเหมือนกับมีแฟนกันแล้วอยู่ห่างๆกันแบบ long distance call ผมว่าความสัมพันธ์ยังไงมันก็มันก็จะยากขึ้นในการที่จะเกิด conflict มองไม่เห็นหน้าเขาว่าวันนี้ประชุมแล้วเขาอาจจะแบบ ไม่ตั้งใจฟังหรือว่าไม่ไม่อะไรเงี้ยมันก็เลยถือว่ายากขึ้นครับในมุมมองผม
ครับโอ้เยี่ยมเลยครับคุณเบิร์ตพี่วสันต์ล่ะครับคิดว่ามีความท้าทายแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่
เห็นเห็น ผมเห็นด้วยเลยนะเอ่อผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่า สภาพแวดล้อมในการทำงานมันเปลี่ยนนะครับหลังโควิดสภาพมันเปลี่ยน คือมีสองเรื่องผมคิดว่ามีสองเรื่องที่มันเปลี่ยนเรื่องที่หนึ่งคือ คนเริ่มเสพติดเสพติดกับกับ remote working เสพติดกับการทำงาน anywhere ผมว่าผมเคยได้ยินคำว่าถ้าเราทำอะไรซ้ำๆๆๆยี่สิบเอ็ดวันถึงยี่สิบแปดวันมันติดเป็นนิสัยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มันมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปที่ที่เราที่เราทำงาน from anywhere เนี่ยมันมากกว่ายี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบแปดวันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนมันเสพติดแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เริ่มเริ่มอยากจะเลือกถ้าเลือกได้คนเลือกที่จะ ทำงานในรูปแบบใหม่เป็น hybrid working model หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นคนเสพติดไปแล้ว ข้อข้อที่สำคัญก็คือว่า ก็มีองค์กรประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปรับนโยบายเป็น work from anywhere ได้ด้วย มันไม่ใช่ว่าทุกคนกลับมา
อืม
work ที่ออฟฟิศอย่างเดียวแล้วปรากฏว่ามันมี opportunity หลายๆบริษัท หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ก็รองรับกับรูปแบบของการทำงานแบบใหม่ แบบ work anywhere เพราะฉะนั้นเนี่ย คนก็เลยมีทางเลือกพนักงานก็เลยมีทางเลือกถ้าบริษัทนี้ไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานออกแล้วก็ไปบริษัทใหม่ที่เขา ถูกจริต เพราะนั้นหัวหน้าหัวหน้า ยุคหลังโควิดเนี่ยก็จำเป็นจำเป็นต้องเข้าใจว่าอันนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็มันคงต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเป็น new normal แบบนี้แน่ๆอันนั้นไอ้ทักษะอย่างที่อย่างที่โค้ชอัลเบิร์ตบอกเลยนะครับ ความคุ้นชินกับ มันต้องสัมผัสได้ต้องตบไหล่ได้ขอบคุณ thank you ตบไหล่ดุด่าก็ต้องชี้หน้าเห็นหน้าเห็น body language ได้มันกลายเป็นว่ามันอยู่ห่างแล้วมันอยู่เป็น virtual แล้วเนี่ย มันต้องปรับตัวพอสมควรในการ handle เรื่องพวกนี้ครับการสื่อสารเอ่ยการสอนงานเอ่ยการ feedback เอ่ยอันนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมันเป็นวิธีการทำงานแบบนี้แล้วนั้นผมว่ายุคหลังโควิดเนี่ยต้องเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน skill set ที่หัวหน้าต้องมีก็ต้องเปลี่ยน ทั้ง skill set mindset เนี่ยต้องเปลี่ยนครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า mindset และก็ skill set อะไรบ้างที่ต้องปรับนะครับเนาะ สำหรับผมนะครับผมคิดว่าเห็นด้วยกับทั้งสองท่านนะครับ ผมว่ามันเป็นมันโชคสองชั้นนะชั้นที่หนึ่งคือกว่าจะเรียนรู้การเป็นหัวหน้าเนี่ยก็เรียกว่าท้าทายระดับหนึ่ง แล้วก็พอมาอันที่สองโชคชั้นที่สองก็คือต้องมาเรื่องของ การทำงานทางไกลก็จะเป็นอีก barrier หนึ่งนะครับเนาะซึ่งเห็นด้วยว่าแต่เดิมเราตบไหล่กันเออเวลามีเรื่องเครียดๆสุมหัวกันซื้อมะม่วงจิ้มพริกเกลือมานั่งล้อมวงกินกันอะไรเงี้ยครับมันก็ได้มิติของของความสัมพันธ์นึกออกไหมครับนะแล้วผมว่าโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยที่ที่ไม่ว่าเทคโนโลยีจะไฮเทคยังไงแต่ผมว่าด้วย nature สัญชาติไทยของเราเนี่ยครับมันมีความ high touch ก็คือเราต้องจับสัมผัสกันได้นะครับขณะอยู่ที่ทำงานอยู่กันคนละข้อเนี่ยกลางวันยังต้องเมาส์ด้วยกันได้เออกินข้าวเออแลกเปลี่ยนขนมหวานกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นวัฒนธรรมของของเชื้อชาติของเราอะไรเงี้ยครับสัญชาติเชื้อชาติเราเนี่ยครับผมว่ามันก็เป็นเป็นเป็น culture อันหนึ่งในในในคนเนี่ยฉะนั้นผมว่าก็ก็เป็นความท้าทายที่เพิ่มขึ้นนะครับกับกับเอ่อแล้วผมว่าอันที่สองครับผมว่าหลังโควิดนะครับหลากหลายธุรกิจหลากหลายองค์กรเนี่ยซีเรียสกับการ วัดผลหรือว่าการได้มาซึ่งผลลัพธ์มากขึ้นนะครับเนาะแน่นอนว่าก่อนโควิดเนี่ยทุกองค์กรก็ต้องการสร้าง performance ที่ดีสร้างยอดขายที่ดีอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ผมว่าโลกยุคหลังโควิดโดยเฉพาะบางอุตสาหกรรมหรือบางธุรกิจที่ปิดตัว หนักๆในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเป็นช่วงที่ต้องการ take return ใช่ไหมครับทำให้ธุรกิจกลับมาขายดีเพื่อ compensate กับยอดขายที่หายไปนะครับนะหรือบางธุรกิจที่โอ้โหพอผ่านช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เริ่มลืมตาอ้าปากได้นะครับนะจากที่เห็นช่องทางใหม่ๆเห็นโอกาสใหม่ๆก็อยากจะ ทำธุรกิจเราเติบโตฉะนั้น middle management หรือ leader มือใหม่เนี่ยครับก็อาจจะต้องถูกทำงานภายใต้ challenge ที่เป็นเรื่องของการวัดผลด้าน result มากขึ้นนะครับบนทรัพยากรที่อาจจะน้อยลงกว่าเดิมนะครับนะเพราะว่าพอบาดเจ็บกับโควิดเนี่ยองค์กรก็อยากจะรัดเข็มขัดนะครับฉะนั้นต้องต้องสร้าง productivity หรือ performance ภายใต้ resource ที่จำกัดกว่าเดิมนะครับเนาะบนบนทักษะที่เราก็ยังแบบกระท่อนกระแท่นในการเพิ่งโปรโมทมานะครับสำหรับผมผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นอีก challenge หนึ่งที่ที่ที่ยุคใหม่หรือยุคหลังโควิดเนี่ยครับจะจะต้องเจอนะและความความไม่แน่นอนเนี่ยมันคงจะอยู่เสมอไป มันคงจะไม่มีแล้วว่ากลับไปเป็นโควิดแล้วกลับไปเป็นแบบเอ่อชิลแบบเดิมเนี่ยคงคงคงไม่มีละเพราะว่าหลังจากนี้คงจะมีอีกหลากหลายวิกฤตครับเชิญครับพี่วสันต์
อีกอย่าง อีกอีกอย่างนึงอันนี้อาจจะไม่ใช่หัวหน้ามือใหม่นะครับอันนี้อาจจะฝากถึงหัวหน้ามือเก่าหัวหน้าหัวหน้าที่อยู่มานานแล้วหลังโควิดเนี่ย nature ของหัวหน้าส่วนใหญ่นะครับ พองานไม่ได้ดังใจหรืองานด่วนเนี่ย ผมว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเรียกให้เข้ามาที่ห้องหัวหน้า เอ้ยไปตามคนนี้มาหน่อยดิ
อ๋อเข้าห้องเย็น
เข้าห้องอ่าเข้าห้องหัวหน้าเพื่อเพื่อคุยกันเพื่อคุยกันใช่ไหมครับเพื่อคุยกันเพื่อถามตามงานหรือเพื่อ
เข้าห้องเย็นเข้าห้องเย็น
feedback อะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอเชิญขอเชิญที่ห้องพี่หน่อยนะขอเชิญห้องหน่อยนะอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย nature ของหัวหน้า มันจะเป็นแบบนี้แล้วแล้วมันก็จะได้งานออกไปใช่ไหมครับแล้วแล้วหัวหน้าก็จะรู้สึกสบายใจว่าโอเคสั่งงานแล้ว
ครับ
สบายใจแล้วลูกน้องรู้แล้วลูกน้องกลับไปทำแต่หลังโควิดมันมันไม่เป็นแบบนี้แล้วไงเพราะว่าเรียกมาไม่ได้แล้วไงเพราะบางที work from anywhere ใช่ไหมจะยกหูเหรอหรือจะอะไรดีวะต้องมาเซตซูมก่อนหรือเปล่า <laughs> แล้วก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรื่องแบบนี้ครับ แม้แต่หัวหน้ามือเก่าเนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวหลังโควิดอันนี้อันนี้เสริมนะอาจจะไม่ใช่เฉพาะหัวหน้ามือใหม่ครับ
ครับ เห็นด้วยเลยครับ
แต่ แต่คุณวสันต์ผมมองนะว่าความขลังอ่ะ ในการเรียกเข้ามาประชุมกับเรียกเข้ามาเอาตีตีว่าเรียกเข้ามาห้องซูมแล้วกันความขลังไม่เหมือนกันนะ
อืมอืม ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
คือความขลังเออคุณคุณช่วยเข้ามาในห้องผมหน่อยผมอยากจะคุยด้วยโอ้โห คนที่แบบโดนเรียกเข้ามามันจะรู้เลยว่าเรื่องเนี้ยซีเรียสเรื่องนี้จริงจัง
จริงจังเออใช่
ผมขอนัดซูมคุณหน่อยดิผมจะคุยเรื่องนี้แล้วก็มานั่งคุยกันผ่านซูมความจริงจังมันไม่มีอาจจะแมววิ่งข้างๆอาจจะเปิด
เออ
Netflix อยู่ข้างๆแล้วรู้สึกว่า
เออ ใช่ใช่
เออเจ้านายเราก็คุยกับเราเขาก็แต่งตัวแบบเฉยๆแล้วก็แต่งตัวอยู่ในบ้านเขาก็แบบ
ใช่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 
work from home แล้วก็แต่งตัวยังไงก็ได้งั้นความจริงจังตรงเนี้ยผมว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการ
ใช่ ใช่
feedback และเรื่องของการ mindset ที่ว่าเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่า เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่ผมอยากได้ input อาจจะได้งานนะครับไม่ใช่ไม่ได้งานแต่ว่าความรู้สึกว่าเข้มข้นในการที่จะในการที่จะเห็นความสำคัญในการที่ให้คนให้คนเกิดตระหนักรู้อ่ะผมว่าตรงนั้นน่ะหายไปแน่นอนเพราะผมรู้เลยทุกครั้งที่ผมลูกน้องเข้ามาปุ๊บคุยกันเนี่ยเขาจะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึก
นี่นี่ผม
ผวาว่าเฮ้ย จะโดนอะไรปะวะอะไรเงี้ย
เออนี่นี่นี่ผมมีผมมีความคิดต่างนิดนึงนะฮะ ผมผมถูกสอนมาเรื่องหลักสูตรภาวะผู้นำอ่าหลักสูตรนี้สอนผมบอกว่า
อืม อืม
ผู้นำต้อง manage อารมณ์ได้ หมายถึงว่า
อืม
ต้องเสแสร้งสร้างอารมณ์เป็นนะครับไม่ใช่อารมณ์คุมคุมตัวเองนะแต่เราต้อง
อืม
manage อารมณ์ได้เราต้องสามารถ แสดงออกถึงความดีใจความยิ้มแย้มกับลูกน้องได้ขณะเดียวกันเราต้องแสดงให้เรารู้ว่าเราโกรธหน้าแดงได้อันนี้ยกตัวอย่างบริษัทเก่าไม่บอกว่าบริษัทไหนแต่ทำผมเล่าเรื่องก็ต้องรู้ทันทีว่าบริษัทไหนนะครับ ผมเองเนี่ยตอนนั้นเป็นผู้จัดการเขต ไอไอไอ delivery นี่แหละนะครับแล้วก็ทีมผมเนี่ยมี <laughs> มีมีเพื่อนๆกันเนี่ยนะแล้วเรามี issue issue หนึ่งเลยมี issue บอกว่าเอ๊ะเราแม่งทำทำเขาเรียกอะไรวะบริหารต้นทุนแม่งไม่ได้เว้ยแล้วก็แล้วแล้วนายก็บอกว่าต้องจัดการให้ได้เราก็ทำทุกวิถีทางแล้วมันก็ทำไม่ได้ท้ายสุดเราไปหาวิธีหนึ่งซึ่งมันเป็นกลโกงนะเออแล้วเราก็ทำแล้วมันลงเว้ยมันลงลงแล้วมันลงแบบดีๆผลประกอบการก็ดีด้วยนะครับทีนี้วันหนึ่งนายนายเบอร์ใหญ่เลย
อา ๆ อืม
ซี อี โอ ก็เรียกประชุมพวกเราผู้จัดการเขตทั้งหมดเลยประมาณเกือบยี่สิบคนได้พวกเราก็แม่งโคตรดีใจเลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ได้ได้ได้รางวัลแน่นอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปฉลองแน่นอนเราก็มาด้วยแบบโอ้โหเริงร่าห้องประชุมนี่เริงร่าเลยนายก็สั่งสั่งสั่งสินค้าเข้ามาแล้วเสร็จแล้วพอนายเดินเข้ามานายก็เดินเข้ามาแบบยิ้มแย้มนะแต่สักพักหนึ่งหน้าแดงเว้ยหน้านายแม่งแดงแล้วก็หยิบ
อืม อืม
product เขวี้ยงใส่พวกเราเว้ยแล้วบอกว่าไอรู้นะว่ายูโกงแล้วถ้ายูทำอย่างนี้อีกนะแม้แต่เพื่อนผมคนหนึ่งที่อยู่มาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ยไอก็ไล่ออกได้อย่าทำอีกแล้วเขาก็เดินไปเลยเว้ยแล้วตอนเที่ยงพอเราไปเจอพวกเราก็หงอยเลยนะเว้ยแต่ ซี อี โอ แม่งยิ้มบอกเป็นไงบ้าง how are you how are you อะไรเงี้ยผมมาเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันผู้นำที่ดีที่เก่งมันต้องบิ้วอารมณ์เป็นถ้าสมมุติว่าเราบอกอยากจริงจังนะแล้วเราทำไงก็ได้ให้หน้าเราแม่งแดงโทนเสียงแม่งเข้มแล้วก็ใส่เต็มที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นซูมจะเป็นอะไรก็ได้เนี่ยถ้าบิ้วได้นะผมว่าด้วยเจอในห้องเย็นหรือเจอซูมหรือเจออะไรเนี่ยถ้าผู้นำแม่งบิ้วได้นะแม่งก็โคตรจริงจังได้เช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้คือเจอกับตัวเองนะครับเพราะนั้นเราต้อง
<chuckles>
manage เราต้องเสแสร้งอารมณ์เป็นอ่ะเราต้องเสแสร้งอารมณ์เป็นครับ
โอ้ โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ดีอันนี้เห็นด้วย
โอ้โหถ้าคุณเป็น ถ้าคุณเป็น leader แล้วคุณบิวอารมณ์ไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ไปลงทะเบียนเรียนกับโค้ชอัลเบิร์ตนะครับคุณจะสามารถบิวอารมณ์ได้ภายในช่วงวินาทีนะครับนะโอ้โหคุณอัลเบิร์ตนี่สามารถสอนการ
เออ
express energy ได้นะครับนะนะครับนะ
เฮ้ย แต่แต่แต่
นะครับ
แต่ที่ผม ผมชอบ ผมชอบ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะ เอ่อ มันเป็นเรื่องของ communication ถ้าวันเนี้ยเราสื่อสารแค่คำพูดอย่างเดียวอะ มัน มัน มันจะไม่ impact แต่ถ้าเราสื่อสารด้วยน้ำเสียง
ใช่
ด้วย tonality แล้วก็ด้วยการที่เราแบบออกไปแบบเต็ม เต็มหมดเลย body language ทั้งหมดนะครับ ผมว่ามัน message มัน impact เพราะว่าคนเขาไม่ได้
อืมอืม
รับที่คำพูดนะ เขารับที่ emotion หรืออารมณ์ตรงนั้นน่ะ ผมว่าเขาจำจนตายเลยแน่นอนอ่ะ โอ้ แต่ว่า
ใช่ใช่
ผม ผมบอกให้ยกนิ้วให้เลยว่าการที่เราทำอย่างนั้นได้เนี่ย แปลว่าเรารู้เลยว่าเราต้องการให้คนของเราได้รับ message อะไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแน่จริงๆเพราะว่าผมเคยเจอผู้นำคนหนึ่งของ
ใช่
เอ่อ หุ้นส่วนผม เขาทำงานที่บริษัทญี่ปุ่น ทุกคนไว้เข้าประชุม และบริษัทญี่ปุ่นคือต้องการทำงานให้ตรงต่อเวลา ไม่เริ่มประชุมไว้จนกว่าทุกคนมานั่ง หลังจากนั้นนะครับ โหแบบโมโหมากยืนขึ้นมาแล้วบอกว่า ไม่ได้ที่นี่ต้องตรงต่อเวลา แล้วก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการอธิบายว่าทำไมต้องตรงต่อเวลา หลังจากนั้นนะครับ งานทุกงานที่มาเนี่ยนี่คือ orientation ของเด็กใหม่นะ จบใหม่เลยนะเออตรงแต่เวลาคือบริษัทก่อสร้างเนี่ยเอเอตึกยังไม่แห้งเลยสีอ่ะ ไปจับเลยแต่เสร็จครับเสร็จตรงเวลาครับ แต่เสร็จยังไงไม่รู้แต่งานมันเสร็จตามสเปค แต่ว่ายังไม่แห้งนะอะไรเงี้ย
อืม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  อืม
คือมันสร้าง culture มากๆเลยนะว่า คือการ emphasize อะผมว่าอันนี้สำคัญ leader มันต้อง emphasize หรือว่าต้องเน้นย้ำ culture ที่เราอยากจะให้ไป และคนก็จะได้รู้ว่าเนี่ยสำคัญนะ มันไม่ใช่สิ่งเล่นๆ อย่างการโกงไม่ได้เนี่ย เฮ้ยมันมันมันไม่ได้นะ เราต้องมี bottom line ของเราแล้วมีขีดของเราว่าเนี่ยมันได้หรือไม่ได้ และ energy หรือว่าอารมณ์ที่มันออกไปสำคัญมาก
จริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
โอเค
เห็นด้วย
ครับเยี่ยมเลยครับแล้วก็เอ่อตะกี้เราได้เหมือนได้แถมคอนเทนต์แถมแบบหนึ่งนะก็คือเรื่องของเอ่อการ one on one นะครับนะเหมือนการ one on one นะทั้งทั้งว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อการเรียกเข้าห้องเย็นเวลาที่เราอยู่เป็น physical เนาะหรือว่าจะเป็นการทาง virtual นะครับแล้วผมว่าเอ่อ one on one เนี่ยเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เอ่อ line manager เนี่ยควรจะทำให้สม่ำเสมอกับทีมงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อภาษาอังกฤษใช้นิดนึงใช้คำว่า constructive feedback นะครับเขาอาจจะใช้ใช้ทั้งเป็นพื้นที่ในการทั้งติและชมนะครับแล้วบางทีการเรียกเข้าห้องเย็นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นการชมก็ได้ถูกต้องไหมครับเนอะแต่แน่นอนว่าธรรมชาติของน้องๆหรือทีมงานเนี่ยเวลาโดนเรียกนี่คืออุทานในใจแล้วว่าซวยแล้วกูซวยแล้วกูนะไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่านะครับนะเอ้ยมีลูกค้าคนไหนมาฟ้องหรือเปล่าหรือว่าเออทีมงานคนไหนไปฟ้องหรือเปล่านะครับแล้วบางทีเจ้านายจะเรียกเข้ามาชมก็ได้นะครับแต่ว่าน้องๆบอกอ๋อไม่จริงครับปกติเรียกถูกเรียกเข้ามาบ่นตลอดเวลานะครับเนาะแต่ว่าเออก็ก็เป็นอีก challenge หนึ่งนะครับว่าว่า ถ้าถ้าเป็น virtual ทางไกลเนี่ย ผู้นำจะต้อง express อารมณ์ได้มากเพียงพอที่สามารถส่งทางออนไลน์ได้นะครับนะก็เป็นอีก
ใช่
challenge เล็กๆอันหนึ่งนะครับเนาะ
ใช่